เพื่อใช้มาแม่
เอา
เฮ้ย
ใครใช้มา
ช่างวัด
ช่างวัดกับช่างอะไร
ช่างชู
กับช่างชู
อืม
ใช้ใช้มายังไง ใช้มาเอาอะไร
เอาเงินร้อยหนึ่ง
เอาไปทำอะไร
ขายให้โทรศัพท์ให้
ใครเป็นคนทำให้โทรศัพท์
เปรม
เปรม
แมน
แล้วเขาบอกว่าจะเอาเงินหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เอาไปก่อน
เอาไปก่อน แล้วเขาจะมาจ่ายลุงทีหลัง
แมน แมน
ช่างอะไรกับช่างอะไรนะ
ช่างวัด
กับช่าง
ช่างสู
อ๋อโอเคโอเค
พวกน้องหันเนาะเจ้า เออ
ครับแม่บากันขจรจิตมาซื้อของสองเทียนนี่มั้ย
อืม
กี้กี้กี้มาทำหากี้นะ
อืม
กี้กี้ลุงมากี้
ว่าข่อยข่อยไปอยู่ข่อยเฮ็ดงาน
กี้ กี้ เออบอกว่ากี้ไปทำงานทำงานกับช่างบุญชู กับช่าง
ใช่วัด
เอาชัยวัฒน์โอ้ชัยวัฒน์เนาะ
ใช่
เออใช่เออช่างช่าง ช่างบุญชู
แมน
กับช่างชัยวัฒน์
แมน
เออทำงานบ้านน้าขวัญ
นาขวัญ
น้าขวัญให้บ้านขวัญหรือบ้านยายไอ
แมน
เออ วันนี้เป็นวันสุดท้าย
วันสุดท้าย
โอ้แล้วมันแล้วตะกี้
เออมึงใจเหรอไหม
เงินเงินกระจายแล้ว
อืม
ช่างก็จะกลับ กี้กี้จะไปเห็นงานกับช่างบ่
ผู้เฒ่าไม่ไป
ไม่ไปเลยโอ้เสียดายแล้วช่างมันหักกี้ดิมันหักกี้ดิมันยังไงกี้ไปน้ำสองคนน่ะ
อืม
เออช่างช่างบุญชู
ช่างบุญชู
กับช่างยังก็
ช่างชัยวัฒน์
โอ้ เด็กมือมือนั่นกี้ว่าแม่ใหญ่ซูหวังสิลุงกับหัวล้อเนาะ
อืม
กี้บอกบ่ชัดไหมว่าเอาเว้าเว้าไทยกันนะสองช่างนี่สว่างเลยใช่ไหมช่างหยังก็ช่าง
ช่างชู
กับช่าง
ช่างชัยวัฒน์
โอเค เอาเอาหยังก็กี้เดี๋ยวหยังก็
แม็กปิกอันนี้ไหม
แม็ก
แม็กปิกอันนี้ไหมนี่ไหมนี่ไหม
แม็ก แม็กอันแม็กแม็กหนีบสมุด หนีบกระดาษแม็ก
พี่พี่พี่จมูกนี่ไหม นี่ไหม
แม็กลูกแม็ก
โอ้ย
แม็กเบอร์สิบแม็กแบบนี้ดิ นี่เห็นบ่นี่อันนี้เบอร์นี่
นี่แม่นี่แม่
ฮะ
นี่แม่
โอ้นี่แมสแมส
เออ
โอ้ยออกเสียง accent ได้ไหมออกเสียงมันชัดเจนนะจะว่าแม็กแม็กนี่นี่ เออ อันนี้เขาเรียกแมส
หน้ากากเนี่ยละ
แมสหรือหน้ากากอนามัย
เออ
เออนี่อันนี้
ใช่ไหม
เออ หน้ากากอนามัยกันโควิด
เอาอีกอันหนึ่ง
ฮะ ห้าบาทห้าบาท
เอา แล้วใครจะบอกเพิ่งมันจะให้
ว้ายว้ายว้ายคือว่าเจ้าของมาใจเอง
อันนี้ของเพิ่งก่อน
โอ้ยไปอยู่เฮ็ดงานกับคนไทยเลยจะสิเว้าไทยเท่านี้พยายามสิออกไทยเลยโอ้
ใช่ใช่แล้ว
ใช่แล้ว โอ้เว้าไทยเว้าเว้าไทยกับเว้าไทยกับเพิ่นเลยติกี้
แม่น
สพีกเป็นภาษาภาคกลางเลย
ใช่
แล้วเบ้ยใส่ใส่หัวเลย
ใช่หัวมึงดิ
อีกแล้วอีเว้าไทยอีกใช่กินข้าวไป
เดี๋ยวเขาเชียง
กินข้าวเที่ยง กินกินกินข้าวเที่ยงกับปิ้งนกจอกแต่ <laughs> เอ้ปิ้งนกจอกเลย
แล้วจำหูนวล
ตำฮวงเออเอาจาน
เอาอันเดียว
เอาไปฮะ
เดี๋ยวจะมาเสียงานจะขวาง
นะ
เอาไหมเลย
โว้ย เอามันที่ตกเฮียลุงเลยเห็ดนี่คือ
บ่ต้องไงเจ้า ไปที่เสียงานจะขวางไหม
โว้ย
เว้ย เท่านี้
โอ้มันสิเฮียลุงก็เลยคุบมันเลยถือหน้าลุง
บ่ บ่ต้อง
โอ้ย
จะมาหาเสร็จไง จะมา ผมมันจะให้
โอ้ย
ไม่มีค้างคาอะไรเขาหรือเปล่า
เฮีย
สามสิบ
สามสิบแล้ว
บอก
เออ
เป็นกี่บาททีเนี้ย
เดี๋ยวนะ
จ่ายทีเดียวให้
เออ
นายจ้างจ่ายให้ไป
ตรงนี้แปดสิบแปดครับ
แล้วก็ของไอ้กี้เลยสามสิบบาท
สามสิบบาท กี้เพิ่นสร้างใจเงินให้กี้ความกี้ขอบคุณครับนะขอบคุณครับนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เออเนี่ยมันน่ารักนี่น่ารักครับ นี่แหละครับ
เอา
ไปทำงานกับทีมสร้างเนี่ยแหละครับ
ยิ้มให้ผมก่อนไงเร็ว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 
ทีมอ่า
ยิ้มยิ้ม
ไปเห็นงานกับทีมสร้างเนี่ยครับกี้เมื่อเรากินกี้ได้ค่าแรงพร้อม สร้างทีมนี่เมตตานะครับ ให้กี้เห็นงานนำจ่ายค่าแรงให้พร้อม เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะครับกี้กับพ่อมีความสุขไปในรอบ ในรอบประมาณครึ่งเดือนนี่กี้เนาะ โอเคครับ กินด้วยนอนด้วย โอ้ยอะไรจะขนาดนี้ช่างเอ้ย
ร้อย
เลี้ยงดีกันนักกันหนาเนี่ย
ร้อยแปดสาม
ร้อยสิบแปดบาทครับ
ร้อยสิบแปด
ครับ
ไม่เอาหรอกแบบนั้น